สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มากินหมก ห่อหมกเห็ดเข็มทองนะคะทุกคน ใส่ไข่ ไข่เด้งดึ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 ง คอทาแป้งไว้ เพราะว่ามัน ไปหาหน่อไม้มาแล้วคอเป็นผื่นนะคะทุกคนไม่ได้สกปรกเลอะเทอะอะไรนะ เห็นไหม
แซ่บบ่
บ่เคยเห็น หอมปลาร้า ใส่นม ใส่หมู กินกับข้าวเหนียวร้อนๆคือเก่า แซ่บพี่น้อง หมกเห็ดเว้ย
จะคำนึง ชิมคำนึง คอยบ่ทันหิว
แซ่บ ไปด้วยกันเลย
จะกินคำเดียวก็จกมาให้หลายกัน
ตกรถไม่เป็นไร กินมือกัน
แซ่บอีหลี
หน้าหน่อไม้เนาะทุกคนไปหาหน่อไม้มา น่าจะโดนขนมัน คันเมื่อวานได้ไปหาหมอ เช็ดเนาะ คุณแม่เฮ็ดให้กินนิดเดียว กับมันใส่มันรู้สึกว่ามันเข้ากันเนาะ เวลาเคี้ยวไปแล้วมันมันหอม
มัน เห็นมันเยอะก็เลยมันเป็นสามชั้นก็เลย ใส่ไข่ เขาทาอยู่ ใส่ไผ่อีตูใส่ต้นหอมลงไป เข้ากัน ผู้ใหญ่มากกับที่ลาวก็ใส่
แซ่บแซ่บพี่น้อง พี่น้องลองไปทำดูเด้อ ตำพริกหอมกระเทียมตะไคร้
หอมแดง
ตำพริกหอมกระเทียมตะไคร้ แล้วเห็ดเข็มทองก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆประมาณข้อมือ เวลากินมันจะได้เคี้ยวง่าย ตอกไข่ใส่สัก2-3 ลูก ปรุงด้วยชูรสน้ำปลาปลาร้า แค่นั้นจบแซ่บ ใส่ต้นหอมกับ ผักอีตู่ด้วย ถ้าใครชอบ กลมกล่อมก็ตัดน้ำตาลไป ปลายช้อน แค่นั้นแหละ แซ่บอีหลีทุกคนลองไปทำกินดูนะคะ หมก เห็ดเข็มทอง ใส่ไข่ใส่หมู ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย